นางเอกช่องสามชวดเป็นสะใภ้ร้านทอง ขุมทรัพย์เกรท วรินทร ขยันทำงานไม่หวังมรดกทอง หนึ่งร้อย ล้าน ก็ไม่รู้ว่าตอนนี้หัวใจของแมท-ภีรนีย์ คงไทยเป็นสีอะไร เพราะตั้งแต่ที่เธอกลับมาใช้สถานะโสดอีกครั้ง ก็ดูเหมือนว่าช่วงนี้เธอสวยออร่าเปล่งปลั่งขึ้นทุกวัน ไม่นานมานี้ก็เพิ่งแซวกับพระเอกดัง เกรท วรินทร ปัญหกาญจน์ กลางอินสตาแกรม หลังจากที่ฝ่ายชายมาคอมเมนต์ในโพสต์ของเธอว่า มาเตะบอลไหมล่ะ นางเอกสาวก็ตอบไปว่า ใครเขาจีบสาวด้วยการชวนไปเตะบอลกันเล่า ก็ทำเอาแฟนคลับลุ้นยกใหญ่ ทุกวันนี้ก็โอเค ตอนนี้สถานะคือโสดอยู่ ก็มีเพื่อนใหม่เข้ามาบ้าง ในใจก็ยังมีความหวั่นเกรงอยู่ ทำความรู้จักเพื่อนใหม่เสมอ ไม่ได้ปิดตัวเองขนาดนั้น แต่ถ้าพร้อมที่จะจริงเปิดเผยเหมือนที่ผ่านมาไหม ก็ไม่ เกรท วรินทร ปัญหกาญจน์ และอย่างที่ทราบกันดีว่า เกรท วรินทรนั้นทางครอบครัวมีกิจการร้านทองใหญ่โตประจำจังหวัดเพชรบูรณ์ เรียกได้ว่าใครๆต่างก็รู้จัก สำหรับร้านทองหวังเงินไทยเจ๊กุ้งนั้น เป็นร้านทองที่เปิดโดยคุณแม่ของหนุ่มเกรท ดังนั้นจึงไม่ต้องสงสัยเลยว่าเจ๊กุ้งนั้นคือใคร จากที่ผ่านๆมาตั้งแต่เปิดร้านทองกิจการก็ค่อยๆเติบโตมาเรื่อยๆ โดยทุกๆปี หนุ่มเกรทจะต้องหาโอกาสกลับไปเยี่ยมบ้านที่จังหวัดเพชรบูรณ์อย่างสม่ำเสมอ ซึ่งก่อนหน้านี้หนุ่มเกรทก็ได้กลับไปเยี่ยมบ้าน พร้อมพูดถึงกิจการร้านทองของที่บ้านว่า อาจจะต้องยกให้เป็นของน้องทั้งสองคน งานนี้ได้เจอเจ้าตัวเลยขอถามถึงเรื่องนี้กันสักหน่อย โดยหนุ่มเกรทเผยว่า ตอนนี้เป็นเสี่ยเกรทแล้ว มีร้านทองเป็นของตัวเอง แม่ยกร้านทองให้เราแล้ว จริงๆยกให้แต่ร้านครับ แต่ทองน่าจะอยู่ที่น้องหมดเลย คือจริงๆแล้วที่ร้านกิจการที่บ้านเราเป็นน้องด้วยซ้ำ กิฟกับกู๊ดเป็นแอดมินที่ร้านอยู่ คอยดูแลและเรียกว่าผลัดเปลี่ยนเตรียมที่จะขึ้นมาดูแลแทนแม่อยู่ ส่วนเราก็ยังทำงานตรงนี้ ทำไมแม่ถึงตัดสินใจยกร้านทองให้ ไม่ใช่แม่ไม่ได้ยกให้เรา คือเรียกว่าเป็นผู้ช่วยดูแล คอยดูแลและก็หลักๆเป็นน้อง เราก็ทำหน้าที่ของตัวเองเป็นฝ่าย พี อาร์ ไป แม่ยังไม่กล้ายกให้หรอก ส่วนตัวแม่ไม่ได้กังวลหรอก แต่แม่จะหยุดมาเที่ยวกับลูก แม่ทำมานานแล้ว แต่เป็นเจ๊กุ้งต่างหากที่ไม่สามารถตัดใจปิดร้านได้ เปิดร้านก็ต้องยืนอยู่หน้าร้าน พอลูกค้ามาไม่เห็นเจ๊กุ้งเขาก็ไม่สบายใจไง อนาคตมีโอกาสจะไปดูแลกิจการไหม อันนี้พูดกันจริงๆเลยยังไม่ถึงขั้นนั้น